สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่หมู่บ้านอะไรนะคะพี่
บ้านลำดวนค่ะ
บ้านลำดวนนะคะกำลังจะทอผ้าไหมใช่ไหมคะ
จ้ะ
แบบนี้เขาเรียกกี่ตะกอคะ
สาม
สามตะกอนะคะ ก็นี่นะคะท่านผู้ชม ถ้าจังหวัดสุรินทร์นะคะ หลาย ๆ บ้านเราจะเห็นแบบนี้นะคะ ก็ยังคงอนุรักษ์ผ้าไหมไว้นะคะ นี่นะคะ คุณพี่ทอมานานหรือยังคะ
นานแล้วตั้งแต่วัยรุ่น
นานแล้ว ตั้งแต่วัยรุ่นเลย
จ้ะ
อันนี้ทำใส่เองหรือว่าขายคะ
ขายจ้ะ
ทำขาย ปกติไปขายที่ไหนคะ
ก็เขามาซื้อจ้ะ
เขามาซื้อถึงบ้านเลย
จ้ะ มาซื้อถึงบ้านเลย
อ๋อ คุณพี่อะไรคะ
อุดรจ้ะ
คุณพี่อุดร ถ้าสนใจอยากจะมาดูผ้าไหมนี้บอกได้เลยค่ะ เบอร์โทรค่ะ
<laughs> ไม่มีเบอร์โทรเราไม่ได้เคย
ไม่มี อ๋อ ก็คือส่วนใหญ่ลูกค้าใช่ไหม ก็จะมาหาที่บ้านเลยอ๋อ
จ้ะ
ตกอยู่ที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะ
2,000 จ้ะ
2,000 นะคะ กี่ตะกอคะ
สาม
สามตะกอนะคะวันหนึ่งทำได้กี่ผืนคะ หรือว่าผืนหนึ่งทำประมาณกี่วัน
โอ้โห ผืนหนึ่ง
ใช้เวลาเท่าไหร่
4-5 วัน
หนึ่งผืนนี่ใช้เวลา 4-5 วัน
จ้ะถ้าเขาตั้งใจนั่งทั้งวันเขาก็ได้ 3 วันมั้ง
อ๋อ 3 วันหนึ่งผืนโอ้โห
จ้าพวกพี่ได้ 5-6 วันผืนหนึ่งเป็นอาทิตย์ก็ได้
คือ
ก็มันไม่ค่อย ไม่ได้ทำเฉพาะอันนี้อย่างเดียว
คืออยู่ที่ลายเนาะ อยู่ที่ลาย คือเวลาว่างเราก็มาทำ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึง
จ้ะ
ยากไหมคะ ยากไหมคะ
ยาก มันก็ยาก
เรียนรู้มาจากไหนคะคุณพี่
ก็เพราะแม่แหละ มาจากแม่
อ๋อ แม่พาทำเนาะ
พวกแม่พวกญาติพี่น้อง
ค่ะ
จ้ะ เขาทำมา ก็เลย
ทำมาตลอด
เห็นแกทำก็ทำตามแก
อ๋อ ค่ะ ส่วนใหญ่ทำลายอะไรคะ
ผ้าโฮล
ผ้าโฮล พื้นบ้านของเรา
พื้นบ้านจ้ะ
เนาะ
ผ้าโฮล
นี่นะคะ
พื้นบ้าน
ต้องใจเย็นจริง ๆ เนาะจะได้ผ้าไหมแต่ละเส้นแต่ละผืนนะคะ
จ้ะ กว่าจะได้ดูนี่มัด
นี่ ไม่ได้ง่าย ๆ เลยนะคะ
มัดดอกถี่ยิบเลย
มัดดอกใช่ไหม
จ้ะ
ค่ะ นี่นะคะ ดูเท้านะคะ เขาจะต้องมีการดึงการอะไรเนาะใช่ไหม
จ้ะ
นี่ นี่นะคะ สอดเข้าไป ยก เหยียบ แม่ ไม่ได้เห็นกันง่าย ๆ นะคะ นี่ สุรินทร์ก็ประมาณนี้นะคะ อนุรักษ์ผ้าไหม เลี้ยงไหมเองด้วยไหมคะ
ไม่ได้เลี้ยงจ้ะ ซื้อเขา
อ๋อ ซื้อไหมมาใช่ไหมคะ ซื้อไหมมา
บางคนเขาก็เลี้ยงแหละ แต่ทางนี้ไม่ได้เลี้ยง
ค่ะ
ซื้อ
ถ้าสนใจอยากชมผ้าไหมมาหมู่บ้านอะไรนะคะคุณพี่
บ้านลำดวนเลยจ้ะ
บ้านลำดวน อำเภอลำดวน
หมู่ 2 ค่ะ หมู่ 2
อยู่หมู่ 2 นะคะ คุ้มประปานะคะ คุ้มประปา พี่อะไรนะ
อุดรจ้า
พี่อุดรนะคะ อู้ ทำไมสวยจังเลย อันนี้ โห ทำไมสวยจังเลยพี่
อันนี้เขาเรียกลายดอกลำดวนจ้า
อ๋อ นี่ลายดอก โอ้ เป็นผ้าของลำดวนเลยนะคะ
จ้า นี่ลายดอกลำดวน
โอ้ สวยงามมากค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ นี่ลายดอกลำดวน พามาดูกันใกล้ๆ เลยนะคะ
ดอกลำดวน
กว่าจะได้ผ้าไหมแต่ละผืน ไม่ได้ง่ายนะคะ
ผ้าโฮลมันอีกอย่างหนึ่ง มันก็คล้ายๆ กัน
อ๋อ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกไอ้ลำดวน
ค่ะ ดอกลำดวน
ดอกลำดวน
มัด
อุ้ย โดนเหรอคะ
มัดก็ยาก อันนี้มันไม่ยากหรอก แต่มัน ถ้าคนเขาเร็วเขาก็เร็วแหละ แต่
อ๋อ นี่นะคะ
ไปเรื่อยๆ
คนสุรินทร์ของแท้ค่ะ
จ้ะ
ทำผ้าไหมนี่คือสุรินทร์จริงๆ เลย
ดั้งเดิมค่ะ
ดั้งเดิม รุ่นพ่อรุ่นแม่
พ่อรุ่นแม่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อะไรนะ
ที่จึงระวึง
ระวึง ระวึง
ระวึง <laughs> ระวึงคือไว้ทำอะไร
ปั่นไหม
อ๋อ ไว้ปั่นไหมนะคะ ระวึงนะคะท่านผู้ชม ถ้าภาษาสำเนียงผิดก็ขออภัย
ระวึง
ระวึง พอดีวันนี้มาลำดวนนะคะ ก็เลยมาเห็นผ้าไหมนะคะ ก็เลยแวะมาถ่ายนิดนึงนะคะ สวยงาม ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ถ่ายทอดให้รับชมนะคะ
จ้า
<laughs> ให้ได้เรียนรู้กับวิถีชีวิตของคนสุรินทร์ดั้งเดิมนะคะ อยากให้อนุรักษ์ไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ